Conversation with God สนทนากับพระเจ้าเล่ม 1 บทที่ 11 ผมอยากกลับไปตรงรายการคำถามที่เขียนไว้ มีรายละเอียดอีกมากที่ผมอยากทำความเข้าใจในแต่ละหัวข้อ ผมรู้ว่าแค่เรื่องความสัมพันธ์อย่างเดียว เราคุยกันให้ยาวเป็นหนังสือทั้งเล่มยังได้ แต่ผมก็จะไม่ได้ถามคำถามอื่นๆที่ยังมีเวลาอื่น ที่อื่น หรือแม้แต่หนังสือเล่มอื่น ฉันอยู่กับเธอแล้ว ไปกันต่อ แล้วค่อยกลับมาจุดนี้อีกที ถ้ามีเวลา ตกลงครับ คำถามต่อไปของผมคือ ทำไมดูเหมือนชีวิตผมมีเงินไม่พอใช้ตลอด ผมถูกกำหนดให้ต้องจำกัดจำเขี่ยอย่างนี้ไปตลอดหรือไง อะไรที่ขัดขวางไม่ให้ผมเข้าถึงศักยภาพทางการเงินของตัวเอง เธอไม่ได้เผชิญสภาวะนี้อยู่คนเดียว คนมากมายก็เป็นเหมือนเธอ ทุกคนบอกผมว่ามันเป็นปัญหาเรื่องคุณค่าในตัวเอง การรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า อาจารย์แนวนิวเอจเป็นโหลบอกว่า การขาดแคลนสิ่งใดๆ สามารถสืบสาวไปได้ถึงการขาดความรู้สึกว่าตัวเองมีค่า นั่นเป็นการพูดให้เข้าใจง่ายๆ ในกรณีนี้ครูของเธอเป็นฝ่ายผิด เธอไม่ได้เป็นอย่างนี้เพราะรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า ที่จริงแล้วสิ่งท้าทายที่สุดในชีวิตเธอ คือการควบคุมอัตตา ซึ่งบางคนอาจเรียกว่า ความรู้สึกว่าตัวเองมีค่ามากเกินไป อีกครั้งที่ผมรู้สึกแย่ อับอาย และกระอักกระอ่วน แต่ท่านก็พูดถูก เธอพูดว่ารู้สึกแย่และอับอายทุกครั้งที่ฉันแค่บอกความจริงของตัวเธอ ความกระอักกระอ่วนอับอายหรือปฏิกิริยาปกป้องอัตตาของคนที่คิดว่าคนอื่นจะมองตัวเองอย่างไร เชื้อเชิญตัวเองให้ข้ามผ่านจุดนี้ พยายามตอบสนองแบบใหม่ดู ลองขำแทน ตกลงครับ คุณค่าในตัวเองไม่ใช่ปัญหาของเธอ ในแง่นี้เธอมีเยอะ คนส่วนใหญ่ก็เหมือนกัน พวกเธอชอบมองตัวเองในแง่ดีอยู่แล้ว ซึ่งควรแล้วที่ทำอย่างนั้น ดังนั้นสำหรับคนส่วนใหญ่ ความรู้สึกถึงคุณค่าในตัวเองจึงไม่ใช่ปัญหา ถ้างั้นอะไรคืออะไรครับ ปัญหาคือ ขาดความเข้าใจหลักการของความมั่งมี ซึ่งมักมาพร้อมกับการตัดสินผิดๆว่าสิ่งไหนดี สิ่งไหนชั่ว ฉันจะยกตัวอย่างให้เธอดู ได้โปรด เธอมีความคิดว่าเงินคือสิ่งชั่วร้าย ขณะเดียวกันก็มีความคิดว่าพระเจ้าคือสิ่งดี พระเจ้าอวยพร ดังนั้นระบบความคิดของเธอคือ พระเจ้ากับเงินอยู่ด้วยกันไม่ได้ ในแง่หนึ่งมันก็จริงนะ ผมคิดแบบนั้นแหละ ซึ่งทำให้เกิดเรื่องน่าสนใจมาก เพราะทำให้ยากสำหรับเธอที่จะได้เงินจากการทำสิ่งดีๆ หมายความว่า ถ้าเธอตัดสินว่าอะไรบางอย่างดีมากๆ เธอจะให้ค่าเป็นตัวเงินน้อย ฉะนั้นยิ่งสิ่งใดดีขึ้น วงเล็บเปิดมีคุณค่ามากขึ้น มันยิ่งมีค่าเป็นเงินน้อยลง เธอไม่ได้เป็นอย่างนี้คนเดียว สังคมทั้งหมดของเธอก็เชื่อแบบนี้ ครูของพวกเธอถึงได้ค่าจ้างเป็นเศษเงิน ขณะที่นางแบบเปลื้องผ้าได้เงินเป็นถุงเป็นถัง ผู้นำของพวกเธอได้เงินน้อยมาก เมื่อเทียบกับนักกีฬาดังๆ จนรู้สึกว่าต้องขโมยเพื่อชดเชยส่วนต่าง พระและนักบวชต้องใช้ชีวิตด้วยขนมปังและน้ำเปล่า ขณะที่พวกเธอประเคนเงินให้เหล่าดารานักร้องไม่อั้น ลองคิดดู อะไรที่เธอเห็นว่ามีคุณค่าภายในสูง เธอยืนยันว่าต้องมีราคาถูก นักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานวิจัยโดยลำพัง เพื่อหาวิธีรักษาโรคเอดส์ต้องวอนขอรับเงินบริจาค ขณะที่ผู้หญิงซึ่งเขียนหนังสือเกี่ยวกับ108วิธีมีเซ็กส์และทำเทปขายพร้อมจัดสัมมนาสุดสัปดาห์เพื่อสอนเรื่องนี้ต่างร่ำรวยเป็นเศรษฐี การทำให้ทุกอย่างกลับหัวกลับหางคือลักษณะของตัวเธอ ซึ่งเกิดจากความคิดผิดๆ ความคิดผิดๆที่ว่าก็คือ ความคิดที่เธอมีต่อเรื่องเงินทอง เธอรักเงินแต่ก็บอกว่าเงินคือรากของความชั่วร้ายทั้งมวล เธอบูชาเงินแต่กลับเรียกมันว่าเงินโสมม เธอเรียกบางคนว่าพวกรวยอย่างน่าเกลียด และถ้ามีใครสักคนรวยขึ้นจากการทำสิ่งดีๆ เธอจะตั้งข้อสงสัยขึ้นมาทันที เธอทำให้เป็นเรื่องผิด แพทย์จึงไม่ควรทำเงินได้มากเกินไป หรือควรเรียนรู้ที่จะระวังเรื่องนี้ให้ดี และนักบวช โว้ พวกนางยิ่งไม่ควรหาเงินได้มากๆ วงเล็บเปิด สมมุติว่าเธอยอมให้ผู้หญิงเป็นนักบวช วงเล็บปิด มิเช่นนั้นต้องมีปัญหาแน่ เธอเห็นไหม ว่าในความคิดของเธอ ใครที่เลือกมุ่งตามเสียงเรียกสูงสุด ควรได้ค่าตอบแทนต่ำสุด ใช่ นั่นแหละถูกแล้ว เธอควรขบคิดเรื่องนี้ เพราะว่ามันเป็นความคิดที่ผิดจริงๆ ผมคิดว่าไม่มีอะไรที่ผิดหรือถูกเสียอีก ก็ไม่มีไง มีแค่สิ่งที่เป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ต่อเธอ คำว่าถูกกับผิดเป็นคำสัมพัทธ์ ฉันใช้ในแง่นั้นตลอดเมื่อจะใช้คำนี้ ในกรณีนี้เมื่อเปรียบกับว่า สิ่งใดที่เป็นประโยชน์ต่อเธอ เปรียบกับสิ่งที่เธอบอกว่าต้องการ พูดได้ว่าความคิดเรื่องเงินทองของเธอเป็นความคิดที่ผิดพลาด จำไว้ว่าความคิดมีพลังสร้างสรรค์ในตัวเอง ดังนั้นถ้าเธอคิดว่าเงินเป็นสิ่งไม่ดี แต่คิดว่าตัวเองดี เธอจะเห็นความขัดแย้งตรงนี้ ทีนี้โดยเฉพาะเธอ เธอได้แสดงออกถึงจิตสำนึกแบบนี้มากเป็นพิเศษ สำหรับคนส่วนใหญ่ความขัดแย้งนี้ไม่มากเท่าเธอ พวกเขายอมทำสิ่งที่ตนเกลียดเพื่อเลี้ยงชีพ จึงไม่รังเกียจที่จะได้เงินจากมัน พูดง่ายๆคือทำสิ่งไม่ดีเพื่อจะได้สิ่งไม่ดีตอบแทน แต่เธอรักสิ่งที่เธอทำอยู่ทุกวันทุกเมื่อเชื่อวัน เธอเทิดทูนกิจกรรมที่เธอทำ ดังนั้นสำหรับเธอและในระบบคิดของเธอ การได้เงินก้อนใหญ่จากการทำสิ่งที่ทำจึงเป็นการรับสิ่งไม่ดีจากการทำดี ซึ่งเธอรับไม่ได้ เธอยอมอดตายดีกว่ารับเงินโสมมจากการกระทำอันบริสุทธิ์ใจ ราวกับการกระทำนั้นจะเสียความบริสุทธิ์หากเธอได้เงินจากมัน ทีนี้จึงเกิดความลักลั่นเรื่องเงินทองขึ้นมาจริงๆ เพราะส่วนหนึ่งของเธอปฏิเสธเงิน อีกส่วนก็ขุ่นเคืองที่ไม่มีเงิน จักรวาลจึงไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรกับเรื่องนี้ดี เพราะได้รับทั้งสองความคิดที่แตกต่างสุดขั้วจากเธอ ชีวิตทางการเงินของเธอจึงยื้อยุดไม่ไปไหน เพราะตัวเธอยื้อยุดเรื่องเงินทองนั่นเอง เธอไม่มีความคิดรวมศูนย์ที่ชัดเจน เธอยังไม่มั่นใจจริงๆว่าอะไรจริงแท้สำหรับเธอ และจักรวาลก็เป็นเพียงเครื่องถ่ายเอกสารขนาดใหญ่ ซึ่งก็แค่ถ่ายสำเนาความคิดของเธอออกมา มีทางเดียวที่จะเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ได้ก็คือ เธอต้องเปลี่ยนความคิดที่มีต่อเงินทอง ผมจะเปลี่ยนวิธีคิดได้ยังไง วิธีที่ผมคิดเกี่ยวกับสิ่งใดก็คือวิธีที่ผมคิดเกี่ยวกับสิ่งนั้น ความคิดของผม ทัศนคติของผม มโนคติต่างๆไม่ได้สร้างขึ้นภายใน1 นาทีนะครับ มันคงเป็นผลจากประสบการณ์นานปี ใช้เวลาทั้งชีวิตหล่อหลอมขึ้นมา ท่านพูดถูกเรื่องวิธีที่ผมคิดเกี่ยวกับเงินทอง แต่ว่าผมจะเปลี่ยนมันยังไงล่ะครับ นี่เป็นคำถามสำคัญสุดของหนังสือเล่มนี้ได้เลย วิธีสร้างสรรค์ตามปกติของคนส่วนใหญ่คือ กระบวนการ3ขั้นซึ่งก็คือ ความคิด ถ้อยคำ และการกระทำ อันดับแรกคือความคิด มโนคติตั้งต้น แนวคิดแรกเริ่ม ต่อมาคือถ้อยคำ ความคิดส่วนใหญ่จะผันตัวเองเป็นถ้อยคำในที่สุด ซึ่งมักออกมาเป็นคำพูดหรือการเขียน นี่คือการเพิ่มพลังให้ความคิด โดยผลักออกมาสู่โลกให้ผู้อื่นสังเกตรับรู้ สุดท้ายในบางกรณีถ้อยคำจะกลายเป็นการกระทำ แล้วเธอได้สิ่งที่เรียกว่าผลลัพธ์ปรากฏขึ้นในโลกกายภาพของสิ่งที่เริ่มต้นจากความคิด ทุกสิ่งในโลกที่มนุษย์สร้างขึ้นจะปรากฏเป็นรูปเป็นร่างด้วยวิธีนี้ หรืออาจด้วยรายละเอียดที่ต่างกันไป โดยอาศัยการสร้างสรรค์จากทั้ง3ระดับ แต่ว่าตอนนี้ปัญหาก็คือ จะเปลี่ยนความคิดหนุนส่งได้อย่างไร ใช่ เป็นคำถามที่ดีมากและก็เป็นคำถามสำคัญ เพราะหากมนุษย์ไม่ยอมเปลี่ยนความคิดหนุนส่งบางอย่างของตน มนุษยชาติจะทำลายตัวเองจนสูญพันธุ์ได้ วิธีที่เร็วที่สุดในการถอนรากความคิด วงเล็บเปิดความคิดหนุนส่ง วงเล็บปิด คือ ให้กลับกระบวนการ ความคิด ถ้อยคำ การกระทำ อธิบายสักนิด จงทำสิ่งที่สอดคล้องกับความคิดใหม่ที่เธอต้องการมี จากนั้นให้กล่าวถ้อยคำที่สอดคล้องกับความคิดใหม่ที่เธอต้องการมี ถ้าทำอย่างนี้มากพอ เธอจะฝึกจิตใจให้คิดแบบใหม่ได้ ฝึกฝนจิตหรือครับ เรียกว่าบงการจิตได้หรือเปล่า ไม่ใช่การครอบงำจิตใจหรือครับแบบนี้ แล้วเธอรู้หรือเปล่าว่าใจของเธอไปได้ความคิดที่มีอยู่ตอนนี้มาอย่างไร เธอไม่รู้หรือว่าโลกได้ครอบงำจิตใจเธอ ให้คิดอย่างที่เธอคิดอยู่ ไม่ดีกว่าหรือถ้าเธอจะครอบงำจิตใจตัวเอง แทนที่จะปล่อยให้โลกเป็นคนทำ ไม่ดีกว่าหรือถ้าจะมีความคิดแบบที่เธอต้องการจริงๆ แทนที่จะเป็นความคิดของคนอื่น ไม่ดีกว่าหรือถ้าเธอจะมีความคิดสร้างสรรค์เชิงรุกแทนที่จะเป็นปฏิกิริยาเชิงรับ ทว่าจิตใจเธอเต็มไปด้วยความคิดเชิงรับซึ่งได้มาจากประสบการณ์ของคนอื่น น้อยมากที่ความคิดเธอจะมาจากข้อมูลที่ประมวลขึ้นเอง และน้อยกว่านั้นอีกที่จะมาจากความชอบของเธอเอง ความคิดรากฐานเรื่องเงินทองเป็นตัวอย่างที่ชัดที่สุด ความคิดที่เธอมีต่อเงิน วงเล็บเปิด ว่าเป็นสิ่งไม่ดี วงเล็บปิด ไปกันคนละทางกับประสบการณ์ของเธอ วงเล็บเปิด การมีเงินช่างยอดเยี่ยม วงเล็บปิด เธอจึงต้องวิ่งพล่านและโกหกตัวเองเกี่ยวกับประสบการณ์ของเธอ เพื่อจะคงความชอบธรรมแก่ความคิดรากฐานนั้นต่อไป ความคิดนี้ฝังรากลึกในตัวเธอ เธอไม่เคยเฉลียวใจว่าความคิดที่เธอมีต่อเรื่องเงินทองอาจไม่ถูกต้อง ดังนั้นสิ่งที่เธอจะทำตอนนี้ก็คือ นำข้อมูลที่ประมวลขึ้นมาใช้ นั่นคือวิธีแก้ไขความคิดรากฐานและทำให้มันเป็นของเธอเอง ไม่ใช่ของคนอื่น แต่เธอยังมีความคิดรากฐานเรื่องเงินทองอีกเรื่องที่ฉันยังไม่ได้พูดถึง อะไรครับ ความคิดที่ว่าสิ่งต่างๆมีไม่พอ ที่จริงความคิดนี้ของเธอหยั่งรากลงไปในทุกเรื่อง เงินไม่พอ เวลาไม่พอ ความรักไม่พอ อาหารไม่พอ น้ำไม่พอ ความเมตตาในโลกไม่พอ อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งดี สิ่งนั้นไม่เคยพอ จิตสำนึกที่ครอบงำมนุษยชาติเรื่องความไม่พอนี้เอง ได้สร้างโลกที่เธอเห็นอยู่นี้ขึ้นมา วงเล็บเปิด และก็สร้างซ้ำแล้วซ้ำอีก วงเล็บปิด โอเค เป็นว่าผมมีความคิดหยั่งรากซึ่งเป็นความคิดหนุนส่งในเรื่องเงินทองอยู่สองอันที่ต้องเปลี่ยน โอ้ อย่างน้อยสอง อาจมากกว่านั้นอีกมาก ลองมาดูกัน เงินคือสิ่งชั่วร้าย เงินทองเป็นของหายาก เราต้องไม่รับเงินจากการทำงานเพื่อพระเจ้า วงเล็บเปิด นี่เป็นข้อใหญ่ของเธอ วงเล็บปิด เงินไม่เคยได้มาฟรีๆ เงินทองไม่ได้งอกจากต้นไม้ วงเล็บเปิด ซึ่งความจริงแล้วใช่ วงเล็บปิด เงินทำให้ฉ้อฉล ผมมีงานต้องทำเยอะเลย ถูกต้อง ถ้าเธอไม่พอใจสถานการณ์การเงินในปัจจุบันของตัวเองนะ แต่ก็สำคัญที่ต้องเข้าใจว่า เธอไม่มีความสุขกับสถานการณ์การเงินในปัจจุบัน ก็เพราะเธอไม่มีความสุขกับมัน แหม บางทีก็ตามท่านยากเหลือเกิน บางทีก็นำเธอยากเหลือเกิน พูดก็พูดเถอะ ในที่นี้ท่านเป็นพระเจ้าไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมไม่ทำอะไรให้มันเข้าใจง่ายๆหน่อยล่ะ ฉันทำให้เข้าใจง่ายแล้ว ถ้างั้นทำไมท่านถึงไม่ทำให้ผมเข้าใจได้ง่ายๆล่ะ ถ้านั่นเป็นสิ่งที่ท่านต้องการจริงๆ ฉันต้องการสิ่งเดียวกับที่เธอต้องการ ไม่มีอะไรแตกต่างหรือมากกว่านี้ เธอไม่เห็นหรือว่า นั่นเป็นของขวัญยิ่งใหญ่จากฉัน ถ้าฉันอยากให้เธอเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ที่เธอไม่ต้องการ และถึงขั้นทำให้เธอต้องเป็นแบบนั้นให้ได้ แล้วเจตจำนงอิสระของเธอจะอยู่ตรงไหน เธอจะเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งการสร้างสรรค์ได้อย่างไร ถ้าฉันคอยบงการสิ่งที่เธอจะเป็น จะทำ และจะมี ความสุขของฉันอยู่ในอิสรภาพของเธอไม่ใช่ในการยอมตาม ก็ได้ครับ แล้วท่านหมายความว่ายังไงที่บอกว่า ผมไม่มีความสุขกับสถานการณ์การเงินในปัจจุบันของตัวเอง เพราะผมไม่มีความสุขกับมัน เธอจะเป็นในสิ่งที่เธอคิดว่าเธอเป็น และมันจะเป็นวังวนอันชั่วร้ายถ้าความคิดของเธอเป็นไปในทางลบ เธอต้องหาทางออกจากวังวนนั้น ประสบการณ์มากมายของเธอตอนนี้เกิดจากความคิดที่เธอมีอยู่ก่อนหน้า ความคิดก่อให้เกิดประสบการณ์ ซึ่งก่อให้เกิดความคิดอีกทีหนึ่ง แล้วก็ก่อให้เกิดประสบการณ์อีก นี่จะนำความสุขต่อเนื่องมาให้ ถ้าความคิดหนุนส่งเป็นไปในด้านบวก แต่ก็อาจสร้างนรกชั่วกาลนานขึ้น หากความคิดหนุนส่งเป็นไปในทางลบ วิธีแก้มีนิดเดียวคือ เปลี่ยนความคิดหนุนส่ง ซึ่งฉันกำลังจะแสดงให้เห็น แสดงให้ดูว่าทำอย่างไร เอาเลยครับ ขอบใจ อันดับแรกเธอต้องย้อนกระบวนการ ความคิด ถ้อยคำ การกระทำ เธอยังจำภาษิตโบราณที่ว่า จงคิดก่อนทำได้หรือเปล่า จำได้ครับ ดี ลืมมันเสีย ถ้าอยากแก้ความคิดรากฐาน เธอต้องทำก่อนคิด ยกตัวอย่าง สมมุติว่าเธอกำลังเดินไปตามถนนผ่านหญิงชราที่กำลังร้องขอเศษเงิน เธอรู้ว่าหญิงคนนี้เป็นคนเร่ร่อน และมีชีวิตวันต่อวัน เธอรู้ทันทีว่า ไม่ว่าเงินที่ตัวเองมีอยู่จะน้อยแค่ไหนก็พอจะแบ่งให้หญิงชราคนนั้นได้ แรงกระตุ้นแรกของเธอคือให้เงินไปบ้าง ส่วนหนึ่งในตัวเธอถึงขั้นพร้อมหยิบเงินที่พับอยู่ในกระเป๋าให้ไป อาจจะ1หรือว่า5เหรียญ ให้ตายเถอะ ให้มันเป็นช่วงเวลาที่ดีของหญิงคนนั้นหน่อยปะไร ช่วยให้เขารู้สึกดีขึ้นบ้างเถอะน่า แล้วความคิดก็เข้ามา ว่าไงนะ บ้าหรือเปล่า เรามีแค่7เหรียญไว้ใช้ตลอดทั้งวันนะ นายจะให้เขาตั้ง5เหรียญเชียวเหรอ เธอจะเริ่มละล้าระลัง ทีนี้ เธอก็คิดว่า เฮ้เฮ้นายไม่ได้มีเงินมากพอจะไปให้เฉยๆ อย่างนั้นนะ แค่หยิบเหรียญอะไรก็ได้ 2-3 เหรียญให้ไป ให้ตายเถอะ แล้วเราก็ไปให้พ้นๆจากตรงนี้เสียที เธอจึงล้วงกระเป๋าอีก ข้างควานหาเงินแต่กลับพบแค่เศษเหรียญ เธอรู้สึกกระอักกระอ่วนใจอย่างบอกไม่ถูก ดูสิ เธอใส่เสื้อผ้าดีๆ มีอาหารกินอิ่มท้อง แต่กลับจะให้เงิน หญิงชราที่ไม่มีอะไรเลยเพียงเศษเหรียญแค่นั้นหรือ เธอพยายามจะหาเหรียญ25 เซนต์สัก1หรือ2เหรียญอย่างไร้ผล โอ้ นี่ไง เจอแล้วเหรียญหนึ่งตรงก้นกระเป๋า แต่เวลานี้เธอเดินเลยมา แล้วด้วยยิ้มจืดเจือน สายเกินกว่าจะหันกลับ หญิงชราไม่ได้อะไรเลย เธอก็ไม่ได้อะไรด้วย แทนที่จะได้เบิกบานจากความรู้สึกถึงความมั่งมีและการแบ่งปันของตน ตอนนี้เธอกลับรู้สึกยากจนพอๆกับหญิงชราคนนั้น ทำไมถึงไม่แค่ควักธนบัตรยื่นไปให้ตั้งแต่แรก เพราะนั่นคือแรงกระตุ้นแรกของเธอ แต่ความคิดที่ตามมากลับเข้ามาขวางทาง ครั้งต่อไปจงตัดสินใจว่าจะทำก่อนคิด ให้เงินไปเลย ทำไปเลย เธอมีเงินอยู่แล้ว และยังมี ทางหาได้มากกว่านี้อีก นั่นคือความคิดเดียวที่แยกเธอจากผู้หญิงคนนั้น เธอรู้ชัดว่ามีทางหาได้มากกว่านี้ แต่หญิงคนนั้นไม่รู้ เมื่อต้องการเปลี่ยนแปลง ความคิดรากฐาน จงทำสิ่งต่างๆให้สอดคล้องกับความคิดใหม่ที่ต้องการมี แต่ต้องทำให้เร็ว มิเช่นนั้นจิตใจเธอจะ กำจัดแนวคิดใหม่ๆที่ผุดขึ้น ก่อนที่เธอจะรู้ตัวเสียอีก ฉันหมายความอย่างนั้นจริงๆ แนวคิดหรือความคิดใหม่ๆจะตายอยู่ในตัวเธอ ก่อนที่เธอจะมีโอกาสได้รู้เสียอีก ดังนั้นจงทำทันทีเมื่อสบโอกาส แล้วถ้าทำอย่างนั้นมากพอ ใจของเธอจะรับแนวคิดนั้นไว้และจะกลายเป็นความคิดใหม่ของเธอ โอ้ ผมเข้าใจอะไรบางอย่างแล้ว นี่คือความหมายของคำว่าขบวนการแนวคิดใหม่ ใช่ไหมครับเนี่ย ถ้าไม่ใช่ก็ควรจะใช่ ความคิดใหม่คือโอกาสเดียวของเธอ คือโอกาสแท้จริงเพียงหนึ่งเดียวสำหรับเธอที่จะวิวัฒน์เติบโตและเป็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง ตอนนี้ใจเธอมีแต่ความคิดเก่าๆ ซึ่งไม่ใช่แค่เก่าอย่างเดียว แต่ยังเป็นความคิดเก่าที่รับมาจากคนอื่น เป็นเรื่องสำคัญและได้เวลาที่เธอจะเปลี่ยนความคิดที่มีต่อสิ่งต่างๆ นี่แหละคือเรื่องของวิวัฒนาการ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ